วันนี้เดี่ยวจะมาเขียนแผน Life Max Plan ให้เพื่อนๆชมนะครับ เอาแบบง่ายๆนะครับ ไม่ได้ละเอียดไม่ได้ครบทุกอัน แต่ว่าให้รู้ว่าเริ่มอย่างไร รับรายได้ประมาณไหนนะครับรายได้ที่หนึ่งนะครับ ก็เรียกว่า Shop and Share Bonus นะครับ ก็รายได้นี้จะจ่ายที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยกตัวอย่างเเราลงทะเบียนมาเป็น Business Partner กับ Unilever Life นะครับสมมุติว่าเราซื้อมากิหนึ่งลังนะครับ เก้าพันหกร้อย บาทเนาะ มีหกขวด จ่าย แวต ให้รัฐบาลนะครับ Unilever ต้องส่ง แวต ให้รัฐบาลก็คือหารด้วย หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด ก็จะเหลือเงินที่เข้า Unilever จริงๆป้า แปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง บาทนะครับตัวเลขนี้ที่หลังจากราคาสมาชิกถอด แวต ออกแล้วเนี่ยสามารถเอาตัวเลขนี้คูณเปอร์เซ็นต์คำนวณรายได้เข้ากระเป๋าเราได้เลยนะครับ ง่ายมากๆนะอ่า และเรายังสามารถสะสมผู้บริโภคนะครับ สมาชิกแบบผู้บริโภคซึ่งเรียกว่า brand fan นะครับ อ่า ซึ่งเขาก็จะได้รับสิทธิ์ซื้อสินค้าในราคาสมาชิกนะครับ เราสะสม brand fan ได้กี่คนก็ได้ไม่จำกัดเลยนะครับ อ่า แล้วก็ยอดของทั้งกลุ่มนี้เขาเรียกว่า พี วี นะครับ Personal Volume หรือว่ายอดของเรานั่นเองนะครับ อ่า พี วี นะ ก็สมมติว่าแต่ละท่านซื้อหนึ่งลังนะครับหนึ่งลังนะ สินค้าเรามีสองร้อยรายการนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างมากี่หนึ่งลังเพื่อให้เขียนแผนง่ายคำนวณง่ายให้ท่านเข้าใจง่ายๆนะครับ อ่า เวลาคำนวณรายได้นะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ เรามีหนึ่ง สอง สาม สี่ลังใช่ไหมครับสี่ลังมากิก็สี่คูณ แปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ คูณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็จะกลายเป็นรายได้เราเลยก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ บาทนะครับ ไม่ว่าท่านจะแชร์ออกไปออนไลน์หรือออฟไลน์นะครับ เกิดยอดขายปุ๊บ รับรายได้ทันทีไม่ต้องรักษายอดส่วนตัวก็ได้นะครับอ่า อันที่สองนะครับ เขาเรียกว่า connection bonus นะครับ เป็นยังไงนะครับ เราลงทะเบียนเป็น บี พี Business Partner เป็นนักธุรกิจผู้ร่วมธุรกิจกับ Unilever นะครับ เราสามารถขยายคนที่สนใจทำธุรกิจเหมือนเรานะครับ ออกไป สมมุติเราขยายไปหกท่าน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ หก บี พี แบบนี้นะครับ หกท่านนี้ก็สามารถขยายสาขานักธุรกิจได้เหมือนเรานะครับ คล้ายๆ Personal Franchise นะครับ หกท่านขยายคนละหกก็เป็น สามสิบหก สามสิบหก ขยายต่อคนละหกก็คูณหกเข้าไปนะครับ ก็กลายเป็น สองร้อยสิบหก สองร้อยสิบหก คูณหกก็เป็น หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก ขยายต่อไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ มีการทวีคูณเนาะ Connect Connection Bonus เนี่ยจะจ่ายที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ และ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า layer ที่หนึ่งยอดขายทั้งหมดบริษัท Unilever จ่ายให้เรา ห้าเปอร์เซ็นต์ layer ที่สองจ่าย สองเปอร์เซ็นต์ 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 ลึกลงไปรวมแล้วสี่ layer นะครับ ถ้าแต่ละหน่วยของ บี พี ของเรานะครับ มียอดขายเท่ากับมากิหนึ่งลังนะครับ ผมยกตัวอย่างให้เข้าใจง่ายๆนะ มากิหนึ่งลัง มากิหนึ่งลัง มากิหนึ่งลังแบบนี้นะครับ กดเครื่องคิดเลขออกมาเนี่ย หลังจากที่บริษัทคำนวณจ่ายรายได้เรา ห้าเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ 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 ลึกลงมาเนี่ย เราจะมีรายได้อยู่ที่ สองจุดแปด แสน บาทต่อเดือนครับ ก็คือ สองแสนแปดหมื่น บาทต่อเดือนเลยทีเดียว เป็นรายได้ที่ดีมากๆครับ ใช้ดีแล้วบอกต่อไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือออฟไลน์นะครับ อ่า คราวนี้ดู รายได้ที่สามนะครับ เขาเรียกว่า Leadership Bonus นะครับ อ่า Leadership Bonus เป็นอย่างไรนะครับ ก็สมมุติเรานะครับขยายผู้บริโภคและก็นักธุรกิจ ให้ใหญ่ขึ้นนะครับจนกลุ่มของเราเนี่ยสาขาพัฒนาสาขาของเราเนี่ยจะมียอดขายประมาณ แปดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาท หรือว่ามากี่ประมาณ สิบ ลังนะครับ อ่าถ้าเกิดว่าเราช่วย เพื่อนของเราเนี่ยให้เขาสามารถพัฒนาสาขาของเขาได้เนี่ยโดยอยู่บนยอดขายประมาณเดียวกันนะครับอ่าเราสามารถพัฒนาสาขาได้มากขึ้น ขยายสาขาได้มากขึ้นครับหนึ่งสาขาสองสาขาสามสาขาสี่สาขาห้าสาขานะครับหกสาขาแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับอ่า สมมติเราพัฒนาได้หกสาขาหก แต่ผู้นำแต่ละท่านหกคนเนี่ยก็สามารถขยายต่อสาขาของเขาเองได้อีกนะครับ ถ้าแต่ละคนขยายได้คนละหกสาขาเหมือนกันนะครับหกสาขา หกคูณหกเป็นสามสิบหกสาขานะครับ สามสิบหกขยายต่อคนละหกก็กลายเป็นสองร้อยสิบหกสาขาสองร้อยสิบหกสาขาขยายต่อก็เป็น หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก สาขาแบบนี้นะครับอ่าถ้ารูปแบบขององค์กรประมาณนี้ยูว่าจะจ่ายอยู่ที่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะครับอ่า แต่เป็นเปอร์เซ็นต์บนทั้งสาขานะครับไม่ใช่เปอร์เซ็นต์บนลูกค้าคนเดียวนะครับอ่ารายได้คำนวณออกมาจะอยู่ที่ สองจุดแปด ล้านบาท ต่อเดือนนะครับก็คือสองล้านแปดแสนบาทต่อเดือนนะครับแต่ว่าตรงนี้เป็นอุดมคติเป็นภาพตัวอย่างนะครับถ้าเกิดเราทำจริงสำเร็จจริงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ จากภาพทั้งหมดที่ผมเขียนมาเนี่ยเราก็จะมีรายได้ที่ สองจุดแปด แสน บาทหรือ สองแสนแปดหมื่น บาทต่อเดือนเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าเป็นรายได้ที่ดีทีเดียวถือว่าเป็นบุคคลที่ประสบความสำเร็จแล้วก็มีชีวิตที่อิสระได้เลยนะครับจากแผนที่เรียกว่า Life Max Plan ครับ